อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมใหม่นะคะ อย่างในส่วนของเกม Roblox เอง อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Arcane Odyssey นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะ อะฮิอะฮิอะ อ่าใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทางแบบ Arcane Odyssey กันนั่นเอง ซึ่งในส่วนของตอนนี้เนี่ยได้ทำการเปิดเป็น Early Access นะคะให้เราเนี่ยได้เข้ามาเล่นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นดูเลยละกันนะคะแบบที่กำลังมาแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ในตอนนี้เลยคนไลค์เป็นแสนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยว่าวิธีการเล่นแล้วก็ในส่วนของการผจญภัย Open World ของทางแบบนี้เนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนละกันนะคะทุกคนอ่ะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมกันก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยส่วนลิงก์ Discord อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มกด Start เพื่อเข้าไปเริ่มเล่นเลยดีกว่า จะมีให้เลือกไฟล์อยู่ สาม ไฟล์นะคะ เข้ามาก็เราเลือกเป็นไฟล์แรกเลยเนาะแล้วก็สร้าง Adventure หรือการผจญภัยใหม่เริ่มขึ้นณบัดนี้นะคะ โอเค โอ้มีในส่วนของการเอ่อแต่งตัวด้วยนะคะ Oh my god อุ้ยน่าจะเป็นแบบคุณภาพเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน ไหนลองดูซิมีหลายทรงพงทรงผมเนี่ยเยอะไปหมดเลย Oh my god อุ้ยแล้วทรงผมคือสวยด้วยนะประเด็นนะคะเอ้ยทรงผมนี้มาผสมผสานกันน่าจะได้อยู่เลยนะคะทุกคน แล้วก็สามารถเปลี่ยนในส่วนของลูกตาได้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะเอาตาแบบไหนนั่นเอง คือตาเนี่ยคือมันมีแบบเท่มากๆนะคะ อุ้ยตาสองสีเหรอ โอ้ยเท่เท่งั้นเอาดวงตาฝั่งนี้ละกันนะคะ ทุกคน สามารถเปลี่ยนตาได้นะคะ เปลี่ยนสีตาได้ เปลี่ยนปากได้เช่นกันดียิ้มแสยะ โอ้โห โคตรเท่เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นจะมีในส่วนของการเปลี่ยนพวกชุด พวกกางเกงด้วย เดี๋ยวเราใช้เวลาสักครู่ในการแต่งตัวละกันนะคะ ว่าแต่งตัวออกมาเราจะแต่งตัวได้ออกมาเป็นประมาณไหนละกันนะคะทุกคน
Meanwhile.
เอาล่ะเดี๋ยวเราแต่งตัวไปประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนก็บอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะ แล้วก็พอแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย next เข้ามาก็จะมีให้เลือกเป็นพลัง magic หรือว่าเวทมนต์ของเรา ซึ่งซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นพลังเวทสายไหน มีตั้งแต่พลังพิษนะคะ Ash นี่คืออะไรนะพลัง Ash Magic นะคะเอ่อเป็น Shroud the Air with Smoldering Cinders คืออะไรไม่ชัวร์นะคะ แต่เหมือนจะเป็นตามอากาศเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน พลังแห่งคริสตัลนะคะ พลังดินเนาะระเบิดไฟ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นพลังแห่งกระจกเหรอ น่าจะทำให้แหลมคมนะคะ พลังแห่งความแหลมคมแน่ๆเลย พลังน้ำแข็งแสง สายฟ้าแมกมานะคะ พลาสมาก็มี โอ้โห แล้วมีให้เลือกเยอะมาก Oh my god เอ้ย แต่มันมีพลังแห่ง Shadow เราจะเลือกพลังนี้แน่นอนนะคะ Shadow Magic นะคะทุกคน พลังแห่งความมืดนะคะ เมื่อโดนสัมผัส อุ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลือกเป็นอันนี้ละกันนะคะสำหรับ Magic Shadow Magic เนาะ โอ้โห แล้วพอทำการเลือกเวทมนต์อะไรเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะว่ามายังตรงการเลือกชื่อนามสกุลของเรา ซึ่งเราสามารถสุ่มได้ใช่ไหม ใช่ มันสุ่มจริง ๆ ด้วย Oh my god เฟรเดริกอาเบอาเบเทชื่อแปลกๆนะ ถ้าเป็นตัว J ตามชื่อช่องเราเนี่ย ก็จะเป็นเจมี่กับเจมี่แบบนี้ เราเอาเป็นชื่อเจมี่ดีไหม <laughs> ส่วนนามสกุลเจมี่ เอ่อ เจมี่อะไรดี เจมี่ อ่ะ สุ่มดู อูป้า เจมี่เซเลสเต้ เจมี่เอ็กเซสัน ยูซากิ เจมี่ยูซากิ โอ้โห เจมี่ไทรอน เอ้ย เจมี่ฟูยะ เจมี่ลี อืม เอานามสกุลอะไรดีฮะ เจมี่มอร์แกน เจมี่แดกเกอร์ส อุ้ย เออ ได้อยู่ เอานามสกุลนี้แหละฮะทุกคน มาลองดูซิ เราไปเริ่มการผจญภัยกับไอ้เจ้าตัวเจมี่กันเลยดีกว่านะทุกคน เอาอีเอาละทุกคน มันมาแล้วฮะ ไหนลองดูซิ เปิดมาก็คือเราอยู่บนเกาะที่หนึ่งนะ ตรงนี้ โอเค โอ้โห แล้วคือแบบ นอนแน่นิ่งเลย Wake up ตื่นมา เดี๋ยวเวลาตื่นแล้วเจมี่ กดค้างเหรอ ทำอะไร อ๋อ กดคลิกรัวๆ โอเค Wake up เอาละโอ้ เจมี่ปวดหัวมากเลย โอ้ไม่นะ ไหนดูซิว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อยู่ที่เกาะร้างอย่างนั้นหรือ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สำรวจรอบๆนะคะเอ่อกด W เป็นการสำรวจ อุ๊ย เหมือนเรากดวิ่งได้ก็คือการกด Control เป็นการวิ่งนะคะทุกคน โอเค อันนี้มีเรือ มีอะไรหลาย ๆ อย่าง อุ๊ย กระโดดที่มันเหมือนจะหน้าสั่นปะ ใช่ใช่หน้าสั่นด้วย อุ๊ย เอาเรื่องแฮะ มาลองสำรวจดูซิ อุ๊ย ตรงนี้มีอะไรอะ Open Chest ได้ Heavy Cannonballs กับ Two Fish Bait นะคะ เป็นเหยื่อตกปลานะคะ อันนี้โน้ตอ่านได้แฮะ ใครเนี่ย Morden เฮ้ย นายตื่นแล้วเหรอ I thought you'd be out for a few more days เกิดอะไรขึ้นกับฉัน นายคือใคร เราอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นก่อนดีกว่า ถามก่อน นี่จำอะไรไม่ได้เลยหรือ พวกเขาเนี่ยฆ่าแท็กเกอร์นะคะ ในขณะที่พวกเราเนี่ยกำลังเอาตัวรอด And I could barely carry his body with us to the boat. This isn't time for jokes. อันนี้มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเล่นโจ๊กกันนะ อันนี้คืออยู่ข้างหน้าหลุมศพของใครบางคนเหรออืมฉันจำอะไรไม่ได้เลย นายเป็นคนทำเหรอ Escape จากที่ไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน สถานที่ที่นั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนด้วยใช่ไหมโอเค เหมือนจะมี captive for months performing terrible magic อันนี้ไม่ชัวร์นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้องดูในเรื่องไปเรื่อยๆก่อน เอาง่ายๆเลยตอนนี้คือเราก็เป็นอิสระแล้ว เราก็จะต้องทำการจดจำนะคะ ในการใช้ magic พลังเวทได้ใช่ไหม ในส่วนของผู้ที่ใช้พลังเวทเนี่ยคือเราเนี่ยจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วโลกเลยเหรอใช่ไหมประมาณนั้นปะไปเจอผู้คนนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปที่โรโบสนะคะ โอเค what will you do เราจะเจอกันอีกไหม แล้วนายทำอะไรอะ่ะ หลังจากนั้นเนี่ย ฉันก็จะ อาศัยอยู่ที่นี่นั่นแหละฮะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร บางทีฉันก็อาจจะไปที่ Port Town Red Wake อันนี้ก็จะเป็น story เนื้อเรื่องนะคะสำหรับผู้เล่นคนไหนที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะทุกคน โอเคไปฮะ มาลองดูซิเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะคะของทางแบบ Arcane Odyssey โอ้โห เปิดมามาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือสามารถเล่นได้แล้ว อันนี้มีโน้ตให้อ่านด้วย Sprinting เราสามารถ control ได้เพื่อเป็นการ sprinting ได้นะคะทุกคน ซึ่งจะสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แล้วก็เราเนี่ยสามารถกระโดดผ่านข้ามสิ่งกีดขวางได้นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นระบบสอนเล่นก่อน อันนี้จะมีระบบอะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวขอดู High Jumping เราสามารถกดตัว T เพื่อทำการกระโดดสูงได้นะทุกคน อ๋อ เป็นเทคนิค โอ้ โอ้โห โอเค โอเค คือเราสามารถกระโดดสูงได้นะคะ แต่ว่าจะใช้ค่า stamina ในการกระโดดด้วย โอเค แล้วก็มีปุ่มอะไรอีก เหมือนเราจะมีของมาให้เยอะมากๆ climbing ในการไต่นะคะ ทุกคนก็ให้ทำการกด space bar สองครั้ง ในขณะที่เราเนี่ยอยู่ตรงข้างๆกำแพงนะคะ หรือว่าอยู่ตรงหน้ากำแพงนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเนี่ยทำการกด space bar สองครั้งจะทำการเริ่มไต่ขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะสูญเสียค่าบาร์ของ stamina ไปด้วยนะคะทุกคน หรือว่าเราเนี่ยก็สามารถ high jump ได้ในขณะที่ทำการ climbing ได้เช่นกันนั่นเอง เพื่อทำการเตะในส่วนของผนังนะคะ แล้วก็ทำให้กระโดดได้สูงขึ้น อ่า เดี๋ยวลองดูซิ โอเค อันนี้คือไต่เนาะ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ item นะคะ เราสามารถหา item ได้จากทั่วบริเวณทุกๆที่เลยนะคะทุกคน Be so in order to get some galleons เหมือนค่าเงินจะเรียกว่าเป็น galleons ใช่ไหม คือเราสามารถเอาของที่เจอเนี่ยเอาไปขายได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่สอนเรามีไหมเหมือนจะไม่มีแล้วฮะแต่ลองดูซิ Dog Robot อันนี้คือเรายังไม่มีใช่ไหมมีเงินมีเหมือนคล้ายๆกับยศเลเวลตรงทางด้านล่างซ้ายนั้นจะมีเป็นเลือดนะคะ energy stamina แล้วก็ค่าหิวก็มีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีการเหมือนแบบเหงื่อไหลด้วยใช่ไหมหรือว่าเปียกฝนมีอยู่สองอย่างเพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนจะตกอยู่นะ โอเค แล้วก็อันนี้มีเมนูนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นระบบ quest quest ก็คือสามารถดูได้นะคะว่ามี quest อะไรกันบ้างอย่างเช่น story ก็คือ Red Wake of the Front Sea นั่นเอง chapter หนึ่ง part ที่สองนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest ในเรื่อง quest อื่นๆ หรือว่าพวก side quest ก็มีให้ดูเช่นกัน แล้วก็มีอะไรอีกเมนูมันยังไม่มีไม่พอเท่านั้นนะคะ ยังมีการสร้าง clan crate แล้วก็ leaderboard ของทาง map เขาด้วย โอเค มี join party ได้นะคะ สร้างปาร์ตี้ trade ของกับผู้เล่นคนอื่นได้ มีตกปลานะคะทุกคนอย่าลืมนะมันมีเบ็ดตกปลาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับต่างๆ ในส่วนของ ทาง map settings เขานะคะ แล้วก็มีการอัพดูค่า stat ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Assassin Ship Sunk โอ้โห มีอะไรเนี่ย statistic คือเยอะมากอะโตร้านค้าก็มีให้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น game pass ที่เราสามารถซื้อได้เนาะ change server ก็ได้ ส่วนอันนี้เป็น inventory ของเรานะคะ ก็จะสามารถดูได้ว่าเออเรามีของอะไรกันบ้าง ของสวมใส่อย่างเช่นพวก equipment นะคะ พวกไอเทมชุดเกราะอะไรของเรา หรือว่าพวกอาวุธอะไรอย่างนี้ สามารถสวมใส่ได้หมดเลยนะ แล้วก็มีพวกอาหงอาหารด้วย info ก็คือข้อมูลของเรานั่นเองนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นอายุเท่าไหร่นะคะ ค่า stat คือเราสามารถอัพได้จากตรงนี้ใช่ไหมมีการอัพค่า vitality เนาะ magic strength แล้วก็ weapons ของเรานั่นเอง อ๋อ โอเค magic ก็คือเหมือนจะมีอยู่สาม skill ใช่ไหม Basic Combat ก็มีเหมือนกันฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเรือของเรา โอ้โห อุ้ยเจ๋งว่ะคุณผู้ชมมันมีอะไรให้ทำเยอะเลย แล้วก็นี่เป็น map นะที่เราสามารถไปสำรวจได้ อันนี้คือ The Agora News from Around the World Seas โอเค Agora เหรอ เป็นอะไรเนี่ย เป็นคล้ายๆกับข่าวหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเล่นคร่าวๆเขานะคะ คือมันมีอะไรให้ทำเยอะเลย คือเราจะต้องไปศึกษาก่อนแน่นอนนะ ว่ามันเล่นอะไรยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยนะ เอ้ยมันมีจุดหมายฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปทำเป็นพวกเนื้อเรื่อง story กันก่อน สิ่งที่เขาให้มาหนึ่งมีเบ็ดตกปลานะคะ เอาไปตกปลาได้สองคล้ายๆกับมีดทำครัวหรือมีดสั้นนั่นเอง แล้วก็ อ๋อ เหมือนเราจะต้องเอาเรือไปใช่ไหม แล้วก็มีเป็นพลังแห่งความมืดที่เราสามารถกดใช้งานได้นะ คิวคิวคิวเหรอ โอ้ โอเค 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 เหมือนการใช้พลัง magic จะใช้ค่า energy นะคะทุกคน โอเค อ่า แล้วก็มีหมัดมาให้ หมัดโจมตีได้นะคะทุกคน โจมตีปกติ ส่วนการปล่อยเรืออะไรเนี่ย mouse lock ก็สามารถกด alternate ได้นะคะทุกคนเพื่อทำการเป็นคล้ายๆกับระบบ shift lock หรือว่า mouse lock นั่นเอง แล้วก็เราเนี่ยจะสามารถโจมตีหรือว่าการใช้พลัง ability ได้ค่อนข้างดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เราอันนี้คือเราสามารถหาพวกผลไม้ได้นะคะจากการที่เก็บเนาะเพื่อทำการลดค่าหิวของเราได้ ซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดนะคะ ถ้าเกิดว่าค่าหิวของเรามันเหลือศูนย์เนี่ยก็คือเราจะค่อยๆตายลงนะคะทุกคน Oh my god ดูสิ chest พวกหีบเนี่ยทุกคนก็คือจะเป็นพวก treasure chest หรือว่าหีบสมบัติ ingredient bags แล้วก็ food crate เนี่ยคือจะเป็นในส่วนของชนิดที่คล้ายๆกับขุมสมบัติแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถหาเจอได้ทั่วๆเกาะเลย อย่างแต่ละอย่างเนี่ยก็คือจะให้ของแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าสามอย่างนี้คือมันจะเป็นหนทางที่ดีด้วย ที่จะมีโอกาสได้พวกอุปกรณ์แล้วก็พวก galleon นั่นเองเอาไปขายได้อะไรแบบนี้นะคะ galleon คืออะไร galleon คือเราสามารถได้รับจากการที่เอ่อทำการเอาไปทำอะไรได้คือเอาไปทำเป็นการอัปเกรดได้ enchant หรือว่า buying items ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน อ๋อ repairing เรือก็ได้นะคะแสดงว่ามีการต่อสู้บนเรือแน่นอนเลย แล้วก็ building ships parts หรือว่าทำการสร้างส่วนประกอบของเรือเพิ่มเติมแล้วก็อื่นๆนั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถสูญเสีย galleon ได้นะคะ ทุกครั้งถ้าเกิดเราตายนั่นเอง เรา spawn เรือนี่อ่านได้สักที Ocean Hazard เดี๋ยวขณะที่เราอ่านเนี่ยเราทำการอ่านไปด้วยแล้วกันแล้วขณะเคลื่อนที่เนาะไปทางไหนอะ อ๋อ โอ้โห เป็นเรือแบบไม้พาย ขับเคลื่อนยากแน่นอนนะ โอเค ทางนี้เอามา แต่ดูซิ Ocean Hazard คืออะไร เรือของเราเนี่ยมันจะมี limit ค่าความทนทานของมันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันโดน damage จากพวก Rough Sea Large Waves นะคะ เอ่อ พวกอะไรบ้างเนี่ย เอ่อ พวกโจรสลัด พวก เอ่อ คลื่นขนาดใหญ่อะฮะ แล้วก็พวกอื่นๆอีกนะคะทุกคน ซึ่งเรือของเราเนี่ยสามารถจมได้นะคะ คือเรือเนี่ยมันมีระบบล่มด้วยฮะ เห็นไหม ความทนทานเนี่ยจะอยู่ตรงทางด้านล่างเลยสามร้อยห้าสิบทับสามร้อยห้าสิบนะคะ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเราเพิ่งเห็นว่า โอ้ โอ้โอโอเค ในการดำน้ำคือมันจะมีค่าอันนี้ด้วยสูญเสีย stamina เออ ตายก่อน โอเค Armor and Gear เราเพิ่งเห็นนะเนี่ย ถ้าไม่มาก็คือไม่รู้ Armor and Gear นะทุกคนเป็นพวก accessories chest plate แล้วก็ leggings หรือว่าเป็นพวกเออกระอก หรือว่าพวก leggings คือกางเกงอะไรแบบนั้นนะคะทุกคน คือเราสามารถได้รับจากการที่เออเป็นพวกเออช่องเก็บอย่างเมื่อกี้เนาะเป็นพวก chest อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถไปสวมใส่ได้ที่ช่อง inventory ได้เลยในส่วนของอุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป จะให้ในส่วนของค่า stat ที่แตกต่างกันไปอีกด้วยเช่นกันนะคะในขณะที่เราใช้นั่นเอง เราสามารถกด Tab เพื่อทำการเปิด inventory ได้เลย อันนี้น่าจะเป็นทางลัดอีกทางหนึ่ง Tab ใช่ไหมอ่าเมมาเจนต้าอ่าทุกคนเราเจอ chest และไม่รู้ว่าเก็บได้ไหม เก็บได้ป่ะเก็บได้ป่ะเก็บได้ป่ะขอให้เก็บได้นี่ไง loot โอเค backpack นะคะ your hotbar ตอนนี้คือเต็มแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหมายถึงว่าพวกของใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ที่เราเก็บเนี่ย มันก็จะทำการไปเก็บที่ backpack หรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเอง เราสามารถกดได้นะคะ โดยการที่กดคล้ายๆกับสัญลักษณ์ลูกน้ำนะคะ แล้วก็ทำการแรกของเอามาไว้ในช่องอุปกรณ์นั่นเองเอ่อเราสามารถเอาของจากใน hot เขาเรียกว่าอะไรนะ จากใน backpack นะคะทุกคนขออภัยเนาะ จากในกระเป๋าของเราเนี่ยเอามาใส่ไว้ในช่อง hotbar ที่อยู่ตรงทางด้านล่าง ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สิบ ช่องช่องสล็อตเนาะ กดที่มันเป็นคล้ายๆกับสัญลักษณ์ลูกน้ำคืออันไหนเนี่ย อันนี้ปะอ๋อ กดอันนี้ โอเค เจอแล้ว นี่ไง อันนี้เป็น ship name มีอะไรให้ทำเยอะเลยค่ะทุกคน Note first off good luck and then bandit ahead มีพวก bandit ใช่ไหมอุ๊ย อ๋อ W สองครั้งเป็นการ dash โอเค เอ้ย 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 เดี๋ยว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 ดำน้ำได้เปล่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอาวุธมีดมา ชิงชับมาใต้น้ำมาเลยเว้ย มาเลย ชิงชับ โดนแล้วหนึ่ง bleeding เลือดออกใช่ไหม มา มา นี่ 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 เอาดิ ใครจะชนะ นี่ไง energy เออ สวย <laughs> อันนี้ก็คือเราจะสูญเสีย energy ทุกครั้งนะคะ ในขณะที่เราต่อสู้เนาะ ซึ่งเราสามารถ recharge เอ่อ shift ได้นะคะ recharge พลังนี้โดยการกด shift ได้ โอเค ก่อนอื่น แบบหนึ่งขึ้นก่อน recharge ค่า energy แบบหนึ่งนะคะ กด shift นี่ เออซูดอ่าเรียบร้อย อุ้ยแหมมันก็เอาเรื่องเลยนะ เปิดมาคือมันดุเดือดเลือดพล่านจริงๆฮะ Red Wake Harbor นะคะ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยมีหีบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บก่อน Renown นะคะ คืออะไรเนี่ย เราสามารถได้รับค่า positive renown ได้ หรือว่าเป็นพวกค่าที่เออค่าแห่งความดีอะไรแบบนั้นปะคือเราสามารถเก็บได้นะคะ แล้วก็จะมีค่าแบบแบบ negative หรือว่าเป็นแบบลบด้วยนะคะทุกคน and level ห้าสิบ plus เราสามารถไล่ล่าผู้เล่นคนอื่นได้นะคะ ในส่วนของ leveling up นะคะ ระบบ levels เนี่ยจะทำการเพิ่มในส่วนของ maximum health หรือว่าเลือดของเราเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะทำการปลดล็อกในส่วนของ new abilities ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ให้ในส่วนของ stat point ทุกๆสอง new stat point นั่นเองนะคะ อ๋อ เราสามารถ spend ได้นะคะจากการที่ไปเปิดเมนู info ที่เราเปิดให้ทุกคนได้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วก็หรือว่าจะเกิดด้วยตัว J ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มลัดนะคะ อันนี้คือ Many Food Merchant นะคะ สามารถกดคุยได้ สวัสดี ต้องการ buy หรือซื้อพวกอาหารหรือเปล่า มีอะไรบ้างแอปเปิลนะคะ กล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มนะคะ แล้วก็มีเอ่อเห็ดสีน้ำตาล แล้วก็เห็ดสีขาว โอเค อันนี้คือเรายังมีเงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้มีใครเนี่ย อุ๊ยโอ้สามารถกระโดดอย่างนี้ได้เลยเหรอ นี่ได้มาแล้วฮะ กดคุยก่อน เฮ้ย ขอโทษที ตอนนี้ฉันยังไม่ค่อยพร้อมนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่ อ้าว โอเค น่าจะยังไม่พร้อม private storage เก็บมา ไม่มีอะไรนะคะ private storage นี่คือเป็นที่เก็บของส่วนตัวเหรอ แล้วเราไปเก็บของเขามามันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม อันนี้คือ The Red Fin สวัสดี เป็น quest ต่อแน่เลยอ่ะ คิดว่าเอาไว้ประมาณนี้กันก่อน พามาดูในส่วนของวิธีการเล่นคร่าวๆนะคะ ว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะ คนนี้คือ Armorer โอ้ เมื่อกี้คือเราขโมยเหรอ เออโห เป็นคนดีจริงเลยเรา โอเค ไม่ขโมยแล้ว มาสวัสดี เอ่อ ฉันขายเป็นพวกอาวุธชุดเกราะ แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ฉันสร้างขึ้นมานั่นเองใน Red Wake ต้องการซื้อบางอย่างหรือเปล่า อ่ะแน่นอนเลยดูซิว่ามีอะไรขายบ้าง มีตั้งแต่พวกชุดกงชุดเกราะนะคะอุ้ยเท่อะอันนี้ อุ้ย Swift Red Martial Artist จิคือเพิ่งเห็นนะคะว่าในการที่จะใช้งานพวกชุดอะไรอย่างนี้ มันจะมีเป็นพวกเอ่อการใช้เงิน แล้วก็เลเวลนะคะที่เขาตั้งเป้าไว้ ถ้าเราเลเวลไม่ถึงเนี่ยคิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้เนาะโอเค โอ้ยถือว่า map เขาดีมากๆค่ะทุกคน รีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับทำ map ที่มีชื่อว่า อุ้ยกดตัว P ขึ้นมาเข้าสู่โหมด Picture Mode แฮะโอ้ยดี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 จะได้ไม่ต้องไปตัดด้วยพวกรูปโปรูปปกอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็รีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับทำ map Arcane Odyssey นะคะเป็นแนว Open World ที่คุณภาพมากๆนะคะทุกคนแล้วก็น่าสนใจมากคิดว่าทางเราเนี่ยอาจจะไปทำการฟาร์มมาแน่นอน เป็นแบบที่แบบผจญภัยอยู่แล้วไงคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะชื่นชอบแนวนี้รวมถึงตัวเราด้วยนะคะ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ลากันนะคะผม